จ๋า
หนูได้แล้ว
เก่งมาก
มาตามพ่อเอามาดูตรงนี้
เอาเลย
เห็นลุงหมีด้วย เห็นลุงหมีด้วย
โอเค พร้อมยังคะ
ยังค่ะ
พร้อมแล้ว
โอ้ย
พี่ได้แล้ว พี่ได้แล้ว
เออ
ว้าว โอเค เก่งมาก
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
ไปบ๊ายบายไกลๆ นู่น
ไป บ๊ายบาย
เต็มจอเลย
เห็นบ่าเอาไม่แบ่งเลย
โอ้โห หนักหนัก
นายพ่อเลี้ยงข้าวสีแมว
เอาถือไว้
ยังไม่เกือบแมวเจ๊คุณแมว
ครับ
โอ้ย พี่ป่าจะชูดจังไหน
ไปเข้าเลย
ง่ายๆ ขนาดตอนทำไมตอนทำไม่ได้
เข้าอ่ะ
ทำไม เอาทำไมพี่ทำไม่ได้อะ
เอามาเร็ว พร้อมยัง ประตูพร้อมยังประตูอ่ะ
เหนื่อยแล้ว กินไก่ไปกระดูกหนึ่ง
กินไก่ดิบหรือไก่สุก
เอา
กินไก่ดิบหรือไก่สุก
ไก่สุก แม่ขอลองกินหน่อย
ไปเข้าเลย
โอ้
สงสัยคนถือตะกร้าเหนื่อยแล้ว <laughs> คน